อ่านะครับก็สวัสดีนะครับท่านที่ติดตามรับชมนะครับอยู่กับผมครูพรเทพพัดเปลี่ยน จากโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครหลวงพ่อทวีศักดิ์ นะสำหรับคลิปวิดีโอวันนี้นะครับก็ จะมาว่ากันด้วยเรื่องของหัวเทียน นะครับหัวเทียนนะครับเป็นอุปกรณ์หรือเป็นอะไหล่ชิ้นหนึ่งนะครับที่สำคัญมากเลยนะครับอยู่ในเครื่องยนต์ที่ใช้น้ำมันเบนซินเป็นเชื้อเพลิง กับเครื่องยนต์ที่ใช้แก๊สเป็นเชื้อเพลิงนะครับไม่ว่าจะเป็นแก๊ส แอล พี จี แก๊ส ซี เอ็น จี นะครับ หัวเทียนในรถมอเตอร์ไซค์นะครับถ้าเป็นรถใช้งานทั่วๆไปก็ราคาหลักสิบบาท นะหรือราคาหลักร้อยบาทต้นๆนะแต่ถ้าเกิดเป็นพวกอิริเดียมพวกอยู่ในรถบิ๊กไบค์รถยนต์รุ่นใหม่ๆนั้นก็หัวหนึ่งก็หลายร้อยบาทอยู่นะครับแต่เราไม่ไปยุ่งตรงนั้นนะฮะเอาแค่หัวเทียนธรรมดาใช้งานกับรถมอเตอร์ไซค์ทั่วๆไป นะครับเดี๋ยวผมยกตัวอย่างหัวเทียนขึ้นมาหนึ่งหัวนะครับนี่นะครับหัวเทียน นะฮะ หัวเทียนนะครับมันไม่ได้ผลิตไฟขึ้นมาเองนะครับในรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยนะครับมันจะมีการผลิตไฟขึ้นมาจากอุปกรณ์แต่ละจุดแต่ละจุดขึ้นมานะเราจะเรียกกันง่ายๆว่าระบบจุดระเบิด ในสมัยก่อนเนี่ยนะครับนะไฟเนี่ยนะครับจะเกิดขึ้นนะครับก็คือเกิดจากตรงชุดนี้นะครับ นี่นะชุดเนี้ยเราเรียกว่าชุดแมกนีโต นะคนไทยจะเรียกว่ามัดข้าวต้ม ไฟที่ผลิตออกไปจากชุดนี้นะครับจะเป็นไฟ เอ ซี หรือไฟฟ้ากระแสสลับ นี่คือจุดเริ่มต้นเลยนะครับของไฟ นะครับอีกจุดหนึ่งนะครับก็คือไฟ จะถูกจ่ายไปจากตัวนี้นะครับอันนี้ก็คือแบตเตอรี่ นะแบตเตอรี่นะครับจะผลิตและจ่ายไฟ ดี ซี หรือไฟฟ้ากระแสตรง เพราะนั้นไฟจากแหล่งแมกนีโตหรือจากแบตเตอรี่นะครับก็จะจ่ายต่อไปที่ อุปกรณ์ตัวนี้นะครับ นะที่เราเรียกกันว่ากล่อง ซี ดี ไอ ไฟจากกล่อง ซี ดี ไอ นะครับก็ จะถูกจ่ายต่อไปที่อุปกรณ์ตัวนี้ นะครับ ที่เราเรียกกันว่าคอย นะครับ คอยตัวเนี้ยจะทำหน้าที่แปลงจากไฟแรงเคลื่อนต่ำคือระดับหลักสิบโวลต์เนี่ยนะครับ ให้เป็นระดับพันโวลต์หรือเป็นหลายหมื่นโวลต์อันนี้ก็แล้วแต่เพราะว่าผมก็ไม่เคยไปวัดนะครับแค่สองร้ ร้อยยี่สิบ โวลต์เนี่ยนะครับไฟ เอ ซี ดูดเรายังเสียชีวิตได้เลยนะครับอันนี้ก็ไม่อยากเสี่ยงนะครับ เสร็จแล้วไฟจากคอยนะครับที่แปลงเป็นไฟแรงเคลื่อนสูงเขาก็จะจ่ายไปตามสายคอยหรือสายหัวเทียน นะแล้วก็ส่งไฟไปที่ปลั๊กหัวเทียน นะหรือช่างไทยจะชอบเรียกกันว่าหัวนกกระจอก น่าสงสารนะครับนะกระจอกนะอ่าผมเรียกปลั๊กหัวเทียน แล้วในรถใช้งานจริงๆนะครับปลั๊กหัวเทียนเนี่ยก็จะถูกสวมอยู่เข้ากับหัวเทียน เพราะฉะนั้นไฟที่คอยนะครับมันแปลงขึ้นมาระดับหลักพันโวลต์หรือระดับหมื่นโวลต์เนี่ยเขาก็จะวิ่งมาเรื่อยๆพอวิ่งมาสุดทางปุ๊บนะฮะสุดท้ายของหัวเทียนเห็นไหมครับมันคือช่องว่าง เพราะนั้นไฟเนี่ยมันวิ่งหรือมันไหลตามปกติไม่ได้ไฟมันเลยต้องกระโดด ไอการกระโดดในภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าการ spark เพราะฉะนั้นไฟมันจะวิ่งมาที่แกนกลางนะครับที่แกนกลางเสร็จแล้วไฟจะต้องกระโดดนะครับไปลงกาวหรือลงดินที่เขี้ยวด้านข้าง นะเขาเรียกว่าเขี้ยวกาวหรือเขี้ยวดิน นะนี่คือหลักการเบื้องต้นนะถ้าอยากจะรู้รายละเอียดกว่านี้ก็เข้ามาเรียนมาศึกษากับผมได้นะครับ อ่ะ ก็เกริ่นมาแล้วนะครับว่าไฟมีมายังไงเป็นยังไงนะครับ ทีนี้ที่ผมบอกไปว่าหัวเทียนหนึ่งหัวเนี่ยนะครับราคาแค่หลักสิบบาท หรือราคาหลักร้อยกว่าบาท นะมีอายุการใช้งานนะครับใช้ใช้ไปหัวเทียนก็จะเริ่มสกปรกเสื่อมสภาพแล้วก็หมดอายุการใช้งานไป เวลาเราเปลี่ยนหัวเทียนนะครับ แล้วเราต้องการอะไรจากหัวเทียนที่เราเปลี่ยนไป นะฮะหรือคุณสมบัติที่เราต้องการอยากได้จากหัวเทียน นะครับ ก็ดูนะครับหนึ่งเลยนะครับหัวเทียนที่ดีเนี่ยต้องทนอุณหภูมิที่สูงกว่า สองพันห้าร้อย องศาเซลเซียสให้ได้ แล้วถ้าเกิดมันทนไม่ได้ล่ะมันจะเกิดอะไรขึ้นอ่าผมจะให้ดูหัวเทียนหัวแรกอันนี้ผมไม่ได้จัดฉากนะครับเอามาจากรถที่ผมซ่อมบำรุงดูแลรักษาให้เขาแล้วมันมีปัญหานะฮะ ให้ท่านสังเกตนะครับตรงเขี้ยวกาวเห็นไหมครับ มันร้อนจัดจนมันละลาย ส่วนสาเหตุที่มันร้อนจัดในเครื่องยนต์ตัวนั้นในรถคันนั้นมันเกิดจากอะไรมันก็ต้องไปลงไปดูในรายละเอียดที่ลึกลงไปอีกแต่อันนี้คือเอาง่ายๆหัวเทียนหัวเนี้ยมันร้อนจัดจนเขี้ยวมันละลาย สอง ต้องทนต่อแรงดันได้มากกว่าห้าสิบกิโลกรัมต่อพื้นที่หนึ่งตารางเซนติเมตร นะครับพื้นที่หนึ่งตารางเซนนะครับก็คือเหมือนมีอ่า ปูนนะครับหนึ่งถุงหรือหนึ่งลูกเนี่ยไปวางอยู่ พื้นที่หนึ่งตารางเซนเล็กนิดเดียวนะครับนั้นในห้องเผาไหม้เนี่ยเวลามันเกิดการจุดระเบิดเนี่ยมันมีแรงดันเยอะเลยนะครับแล้วถ้ายิ่งใครไป modify เครื่องยนต์ไปขยายลูกไปทำชักมาเนี่ยครับแรงดันหรือแรงระเบิดจะยิ่งเพิ่มขึ้น ถ้าหัวเทียนเนี่ยนะครับมันทนต่อแรงดันไม่ได้ นะ ไอ้ส่วนประกอบของหัวเทียนที่ยื่นเข้าไปในห้องเผาไหม้เดี๋ยวท่านดูฉนวนขาวๆนะครับอยู่นี้นะฮะ ฉนวนข้างในเนี่ยมันอาจจะแตก อาจจะไม่ชัดนะครับนี่คือฉนวนมันแตกมันหลุด แต่ว่ามันยังไม่ได้หลุดกระจายออกไปนั้นอันนี้ก็คือแค่วอดสะดุดระดับแต่เครื่องยนต์คุณไม่เสียหาย แต่ถ้าเกิดเป็นหัวนี้นะครับ นะหัวนี้นะครับหัวนี้คือฉนวนขาวๆข้างในเนี่ยนะครับ แตกกระจายไปเลยนะครับคือเครื่องยนต์ของคันเนี้ย นะชิ้นส่วนข้างบนเนี่ยเสียหายหมดเลยนะครับเนื่องจากฉนวนที่หุ้มแกนกลางเนี่ยมันแตกเนื่องจากมันทนแรงดันไม่ได้ นะมันทนแรงดันไม่ได้เพราะอะไรมันก็ต้องไปหาสาเหตุต่อไป ข้อที่สามนะครับ ต้องทนต่อแรงเคลื่อนไฟฟ้าสูงๆได้ก็ตามที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่ว่าคอยเนี่ยนะครับเขาแปลงไฟแรงเคลื่อนต่ำเป็นแรงเคลื่อนสูงจากระดับหลักสิบโวลต์เนี่ยเป็นหลายพันโวลต์เป็นหมื่นโวลต์แล้วไฟเนี่ยนะครับมันก็จะต้องวิ่งผ่านหัวเทียนตลอดเวลาที่คุณสตาร์ทเครื่องยนต์ให้ติดนะเนี่ยไฟก็จะวิ่งมานะครับวิ่งมาให้สุดทาง นะ ถ้าเกิดว่ามันไม่สามารถทนต่อกระแสหรือแรงเคลื่อนสูงๆได้นะครับเกิดอะไรขึ้นเห็นไหมฮะไส้มันขาด เปรียบง่ายๆเลยก็คือเหมือนฟิวส์อะครับนะถ้าฟิวส์ของคุณบอกว่าทนกระแสได้ห้าแอมป์ แต่ปรากฏว่า วันใดวันหนึ่งมันมีกระแสมากกว่าห้าแอมป์ไหลผ่านฟิวส์ก็จะทำไมครับ ขาดนะก็เช่นเดียวกันเนี่ยนะครับอ่าอันนี้ผมไม่ได้มาทำให้มันขาดนะคือจากรถที่มันมีปัญหานะครับแล้วมาซ่อมบำรุง นะดูยี่ห้อไว้ด้วยนะครับนะ เนี่ยนี่หัวหนึ่งนะครับ อ่าดูต่อไปนะครับ ต้องทนต่อการสั่นสะเทือนได้ดีนะครับเวลาที่เครื่องยนต์มันทำงานนะครับมันจะเกิดการสั่นสะเทือนนะครับลักษณะคล้ายๆกับแผ่นดินไหว อ่าถ้ายิ่งไป modify เครื่องยนต์ให้แรงเท่าไหร่การสั่นสะเทือนก็จะยิ่งเยอะขึ้น ถ้าเกิดมันทนต่อการสั่นสะเทือนไม่ได้จะเกิดอะไรขึ้นอ่าให้ดูนะครับนะอันนี้ก็คือ ฉนวนหุ้มแกนกลางนะครับที่เป็น เซรามิกเป็นกระเบื้องที่แล้วเราเรียกแล้วแต่เราจะเรียกเนี่ยนะครับเกิดการแตกร้าว นะบางหัวมานี่คือแตกแบบเละเลยนะครับอันนี้คือเก็บไว้ให้ดูเป็นบางส่วนนะครับ นี่เราไม่ได้ขันแตกนะครับคือเราดึงปลั๊กออกคือเราก็เห็นแล้วนะครับว่ามันแตกมันร้าวอย่างนี้เพราะว่ามันทนต่อการสั่นสะเทือนมากๆไม่ได้ นะก็ยี่ห้อเหมือนหัวเมื่อตะกี้นี้เลยนะครับนะฮะ อ่าข้อที่ห้านะครับ หัวเทียนนะครับจะต้องปรับตัวนะครับรับกับอุณหภูมิที่เปลี่ยนแปลงนะครับได้ดีผมยกตัวอย่างนะครับตอนนี้เข้าสู่ฤดูหนาวแล้วนะครับเราจอดรถทิ้งค้างคืนเอาไว้ นะ ค้างคืนกลางคืนเนี่ยอากาศมันเย็นอุณหภูมิเครื่องยนต์ก็จะเย็นด้วยเพราะนั้นตัวหัวเทียนนะครับที่ติดตั้งอยู่ที่ฝาสูบเนี่ยนะครับเขาก็จะเย็นด้วย แต่พอเช้ามาปั๊บเราสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับพอเครื่องยนต์ติดปุ๊บเราบิดคันเร่งแบบสุดๆเลยหมดปอกเลย อุณหภูมิในห้องเผาไหม้จากที่มันเคยเย็นอยู่ปกติมันก็จะสูงขึ้นพรวดไปเลยนะครับนั้นหัวเทียนเนี่ยก็จะต้องปรับตัวรับกับอุณหภูมิที่เปลี่ยนแปลงได้ดี หรือเราขับรถมานะครับเครื่องยนต์ยังร้อนๆอยู่ปรากฏว่าพอเราเข้าไปอีกเขตหนึ่งอีกอำเภอหนึ่งหรืออีกจังหวัดหนึ่งมีฝนตกอยู่แล้วมีน้ำค้างอยู่บนถนนแล้วเราก็วิ่งฝ่าสายน้ำเข้าไปเลยนะครับน้ำกระเด็นมาโดนหัวเทียน นั้นหัวเทียนที่ร้อนๆอยู่พอเจอน้ำเข้าไปปุ๊บอุณหภูมิมันจะลดลงหัวเทียนก็บอกว่าฉันต้องทนต่อการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิได้ดีถ้าเกิดทนไม่ได้หัวเทียนก็ป่วยครับก็บอดไปแล้วก็เสื่อมสภาพหรือตายไปอันนี้ไม่มีตัวอย่างให้ดูนะครับ ข้อถัดไปนะครับข้อที่หก หัวเทียนเนี่ยนะครับต้องทนทานต่อการกัดกร่อนของกรดและด่างได้ดี เราลองเอามือจุ่มลงไปในน้ำมันเบนซิน แล้วก็ยกมือขึ้นมาแล้วก็โบกไปโบกมานะครับ สำหรับช่างที่ทำงานมานานเนี่ยจะรู้สึกเฉยๆแต่ถ้าเกิดคนที่ไม่ใช่ช่างพอเอามือไปจุ่มน้ำมันเบนซินแล้วขึ้นมาแล้วโบกโบกโบกให้มันระเหยให้มันแห้งสักพักหนึ่งจะรู้สึกเลยว่าแสบมือ นะเนื่องจากในห้องเผาไหม้เนี่ยนะครับมีสภาพเป็นกรดเป็นด่างมีอุณหภูมิต่างๆที่สูงมากมายเลยนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อผ่านการใช้งานไปนะครับหัวเทียนก็จะมีสภาพอย่างนี้นะครับ สักครู่หนึ่งนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมฮะ ท่านอาจจะเห็นยาก แกนกลางไม่มีเลยนะครับนะเขี้ยวเขี้ยวดินนี่คือแหว่งห่างไปเลยนะครับอันนี้ก็ถอดมาจากรถที่เขาใช้งานนะครับ หรืออีกหัวหนึ่งนะครับที่ผมจะให้ดูนะครับ อ่าเดี๋ยวหัวนี้เดี๋ยวในคลิปต่อไปผมจะมาว่านะครับเป็นอะไรนะครับแปลกกว่าชาวบ้านเขาเห็นไหมฮะ เขี้ยวนี้ห่างเลยครับ เนื่องจากในห้องเผาไหม้มีสภาพเป็นกรดเป็นด่างมีอุณหภูมิสูงมีความร้อนสูงนะครับใช้ใช้ไปมันก็จะเกิดการสึกหรอ นั้นต้องทนต่อการกัดกร่อนของกรดและด่างได้ดีนะครับอ่า ข้อต่อไปนะครับ ต้องให้ประกายไฟที่ดีสม่ำเสมอตลอดอายุการใช้งานนะครับถ้าท่านจะอ้างอิงจากมาตรฐานนะครับท่านก็จะต้องไปหาคู่มือการใช้รถหรือเข้าไปหาใน Google ก็ได้ว่าหัวเทียนติดรถยี่ห้อนั้นรุ่นนั้นเนี่ยเขากำหนดให้เปลี่ยนทุกๆระยะทางกี่กิโลกี่เดือนกี่ปีนั่นก็ว่ากันไป แต่เวลาผมใช้สอนลูกศิษย์นะครับผมก็จะเอาง่ายๆว่าถ้าเป็นรถมอเตอร์ไซค์ใช้งานทั่วๆไปเนี่ยนะอย่างน้อยก็คือ สองหมื่น กิโลเมตร นะครับ ใครจะลากยาวเกินจาก สองหมื่น แล้วค่อยเปลี่ยนอันนั้นก็แล้วแต่ นะใครจะเปลี่ยนก่อนถ้ามีเงินก็ไม่เป็นไรก็เงินของท่านแต่สิ่งหนึ่งที่ผมจะบอกก็คือว่านะครับ หัวเทียนเนี่ยราคาแค่หลักสิบบาทหรือร้อยบาทต้นๆแล้วเมื่อถึงกำหนดเปลี่ยนแล้วท่านไม่เปลี่ยน หรือท่านไปดูจากคลิปไหนมาผมไม่ทราบนะครับบอกว่าไปเอาหัวเทียนที่มันบอดแล้วนะครับเอามาบิ้วเอามาซ่อมใหม่แล้วก็เอาไปใช้งานได้อีกยาวนานเลย ท่านลองคิดตามผมไปกันละกันว่า <coughs> นะครับ สมมุติหัวเทียนหัวนี้มันบอดมันเสื่อมสภาพไปแล้วราคาหลักสิบบาทกับร้อยบาทแต่ท่านไม่เปลี่ยนท่านขี้เหนียว ท่านก็เอามาล้างเปิด YouTube ดูเลยครับแล้วใช้ไปอ้าวสตาร์ทติด พอสตาร์ทติดท่านก็ต้องเอารถไปวิ่งไปใช้งานบนท้องถนน แล้ววันหนึ่งในขณะที่ท่านวิ่งอยู่นะฮะแล้วข้างหลังเนี่ยมีรถกระบะหรือรถอะไรก็แล้วแต่ขับตามจี้ตูดท่านมาเนี่ย แล้วอยู่ดีๆไอ้หัวเทียนที่มันเสื่อมสภาพมันหมดสภาพเนี่ยแล้วท่านเอากลับมาใช้ใหม่ เกิดมันบอดขึ้นมา เวลามันบอดมันไม่ได้แจ้งผู้ขับขี่ล่วงหน้านะครับว่า ลูกพี่ครับนะฮะเดี๋ยวผมจะบอดแล้วนะให้ลูกพี่รีบหลบลงข้างทางมันไม่ได้บอกเพราะฉะนั้นเมื่อมันไม่ได้บอกในขณะที่ท่านบิดอยู่รถกระบะก็จี้ตูดท่านมาหัวเทียนบอดปุ๊บดับ รถของท่านไม่มีแรงส่งต่อนะครับกระบะหรือรถบรรทุกที่จี้ตูดท่านมาเนี่ยทับท่านแป๊ด แบนแต่แต่เป็นกล้วยทับกล้วยปิ้งไปเลยครับ ถ้าบาดเจ็บเสียชีวิต ท่านจะมานั่งคิดเองครับไม่น่าเลยกูนะครับรู้งี้รู้งี้กูเปลี่ยนก็ดีแล้วครับแค่หลักสิบบาทหรือหลักร้อยบาท นะของพวกนี้นะครับมีกำหนดมีระยะเวลาในการใช้งานนะครับท่านจะเอาชีวิตของท่านที่เหลืออยู่นะอีกหลายสิบปีและทำเงินได้อีกมากมายมหาศาลมาเสี่ยงกับไอ้หัวเทียนแค่ราคาหลักสิบบาทหรือร้อยบาทเนี่ยก็ก็เรื่องของท่านนะครับเพราะว่ามันมันไม่ใช่ชีวิตของผม นะ อ่ะข้อต่อไปนะครับต้องป้องกันแรงอัดนะครับนะเนื่องจากว่าในห้องเผาไหม้เนี่ยนะครับมันจะเกิดแรงอัดและแรงระเบิดนั้นหัวเทียนเนี่ยมันก็ติดตั้งเข้ากับฝาสูบ ดังนั้นที่หัวเทียนเนี่ยนะครับก็เลยจะต้องมีซีลเนี่ยอยู่ข้างในแต่เรามองไม่เห็นนะครับแต่ถ้าใครไปศึกษาเนี่ยในโครงสร้างของหัวเทียนเนี่ยจะมีซีลอยู่ ไอซีลเนี่ยก็จะทำหน้าที่ป้องกันไม่ให้แรงอัดหรือแรงระเบิดเนี่ยมันรั่วออกมานอกหัวเทียน แต่ถ้าเกิดผ่านการใช้งานไปนะครับบางหัว อาจจะมีการรั่วก็ได้นะฮะแรงอัดรั่วออกมาผ่านหัวเทียนเลยนะครับอันนั้นคือรีบเปลี่ยนเลยนะครับนะไม่ต้องเก็บเอาไว้ ข้อถัดไปนะครับ ข้อที่เก้า ต้องให้ค่าความร้อนที่ถูกต้องเนี่ยนะครับ เดี๋ยวเราติดตามกันในคลิปที่สองนะครับ ไอ้ค่าความร้อนหัวเทียนเนี่ยนะครับ คือดูง่ายๆเลยให้ดูจากตัวเลขตัวเลขที่อยู่ที่หัวเทียน นะครับ หัวเทียนจะมีเลขอยู่นะครับ ไอ้ตัวเลขตัวเนี้ยคือตัวบอกค่าความร้อน นะ เราไม่ต้องไปดูที่ฉนวนหรอกนะครับ ไปดูทำไมนะครับ ดูตัวเลขเลยดีกว่าง่ายดี ถ้าเราใช้หัวเทียนผิดค่าความร้อน นะครับ ส่งผลต่อเครื่องยนต์ของคุณนะครับ นะใช้ผิดค่าความร้อนแล้วก็ไปตะบี้ตะบันขับแบบไม่เหมือนชาวบ้านธรรมดาขับทั่วๆไปเนี่ย อาจจะทำให้เครื่องยนต์ของท่านเนี่ย พังเสียหายหรือชำรุดและต้องจ่ายค่าซ่อมอีกหลายตังค์เลยนะครับ ไม่น่าเชื่อนะกับเรื่องหัวเทียนเนี่ยแค่ใส่หัวเทียนผิดค่าความร้อน นะครับ แล้วก็ข้อที่สิบนะข้อที่สิบเนี่ยนะครับก็จะเกี่ยวเนื่องกับจากข้อที่เจ็ดก็คือว่าเขาจะต้องให้ประสิทธิภาพที่ดีนะครับตลอดอายุการใช้งานของเขา นั้นอายุการใช้งานของเขาก็แล้วแต่ว่าบริษัทจะกำหนดไว้กี่พันกี่หมื่นกี่แสนกิโล นะครับ นี่ก็คือคุณสมบัติที่เราต้องการจากหัวเทียนที่เราเปลี่ยนในราคาแค่หลักสิบบาทหรือหลักร้อยบาท โอเคนะครับตรงคุณสมบัติของหัวเทียน ทีนี้ต่อไปนะครับ <coughs> มีคำถามก็คือหัวเทียนเนี่ยนะครับมันมีกี่ประเภทหรือมีกี่แบบ อันนี้ก็แล้วแต่ว่าท่านไปดูมาจาก ข้อมูลจากตรงไหนนะครับจาก YouTube ของท่านใดแต่สำหรับเวลาผมสอนนักศึกษาเนี่ยนะครับผมจะบอกนักศึกษาว่าหัวเทียนเนี่ยจะถูกแบ่งออกเป็นสามประเภท สามประเภทมีอะไรนะครับหนึ่ง ก็คือหัวเทียนมาตรฐานติดรถ นะ ผมยกตัวอย่างนะครับอ่าอย่างอันเนี้ยเป็น Yamaha Fino นะครับเวลาเราซื้อรถมือหนึ่งมานะครับเขาจะมีคู่มือการใช้รถ เราหัดเปิดอ่านบ้างนะครับ พอผมเปิดไปดูในคู่มือปุ๊บเขาระบุเลยว่าหัวเทียนมาตรฐานติดรถคือยี่ห้อ เอ็น จี เค รหัส ซี หก เอช เอส เอ นะครับ เอาง่ายๆเลยนะครับเบอร์หก นี่คือมาตรฐานติดรถของ Yamaha Fino รุ่นนี้ นะครับนี่ครับตัวอย่างนะครับ อาโทษนะครับ C ซี เจ็ด นะครับผมดูผิดจำผิดนะ ซี เจ็ด เอช เอส เอ นี่นะครับ ซี เจ็ด เห็นไหมฮะ ซี เจ็ด เอช เอส เอ อันเนี้ยคือหัวเทียนมาตรฐานติดรถ แต่ถ้าเกิดว่านะครับ หัวเทียนที่เราไปซื้อมาใหม่หรือว่าเขาไปเปลี่ยนจากร้านอื่นมา รหัสทุกอย่างเหมือนเดิมนะครับแต่เลขเนี่ย เลขมันสูงขึ้น ก็คือจะเป็นแปดเป็นเก้าเป็นสิบอะไรก็แล้วแต่ นั่นคือบอกว่าเป็นหัวเทียนเย็น หัวเทียนเย็นคืออะไรหัวเทียนเย็นคือหัวเทียนที่มีความสามารถในการระบายความร้อนออกจากตัวหัวเทียนได้ดีขึ้น นะครับ และในทางตรงกันข้ามถ้าเกิดว่าติดรถมาตรฐานมาคือเลขเจ็ด แต่ปรากฏว่าท่านไปซื้อมาเป็นเลขหกเลขห้าเลขสี่หรือเลขอะไรก็แล้วแต่ที่ต่ำกว่าเจ็ดลงมาอันเนี้ยเขาจะเรียกว่าหัวเทียนร้อน หัวเทียนร้อนก็คือหัวเทียนที่ความสามารถในการระบายความร้อนออกจากตัวหัวเทียนเองเนี่ยมันต่ำ นะนั้นหัวเทียนแต่ละแบบนะครับจะถูกออกแบบมากับการใช้งานของเครื่องยนต์แต่ละแบบไม่เหมือนกันอันเนี้ยวิศวกรโรงงานผู้ผลิตเนี่ยเขาออกแบบเขาทดสอบมาแล้วนะครับดังนั้นเวลาเราไปซื้อรถมือหนึ่งมาใช้งานนะครับไอหัวเทียนที่ติดรถมาจากเดิมๆจากโรงงาน หรือหัวเทียนที่ตรงตามมาตรฐานคู่มือการใช้รถเนี่ยนะครับผมก็จะขออนุญาตเรียกว่าหัวเทียนมาตรฐานติดรถ แต่ถ้าเกิดเลขสูงกว่าของเดิมติดรถเขาเรียกว่าหัวเทียนเย็น นะถ้าเลขน้อยกว่าหัวเทียนมาตรฐานติดรถเขาเรียกว่าหัวเทียนร้อน นะครับแล้วการใช้หัวเทียนผิดมีผลตามที่ผมบอกไปนะครับสตาร์ทติดยาก นะครับ กินน้ำมันเชื้อเพลิงนะฮะมีเขม่าสะสมเยอะนะครับหัวเทียนละลายได้นะมีปัญหาเกิดขึ้นได้ ครับ เพราะนั้นสำหรับคลิปวิดีโอแรกอันนี้นะครับผมก็จะจบไว้ประมาณเท่านี้ก่อนนะครับนะเดี๋ยวคลิปถัดไปนะครับ ก็จะมาทำอ่ามา ศึกษาเรื่องการอ่านนะครับเบอร์รหัสของหัวเทียน อ่าทีนี้ก่อนจบนิดนึงนะครับหลายๆท่านอาจจะสงสัยว่า อ่าทำไมหัวเทียนนะครับถึงต้องมีเกลียวสั้น อ่าเกลียวสั้นอันนี้นะครับอันขวามือผมมีเกลียวยาวนะครับ ถ้าเป็นหัวเทียนอย่างนี้นะครับเกลียวสั้นเนี่ยโดยส่วนใหญ่นะครับจะถูกติดตั้งอยู่ในมอเตอร์ไซค์สองจังหวะพวกรถครอบครัวหรือพวกรถกระเทยนะครับ เกลียวที่ฝาสูบเนี่ยจะไม่ยาวไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ นะครับห้องเผาไหม้ก็ไม่ได้มีขนาดใหญ่เท่าไหร่ นั้นเพื่อประหยัดอะไรหลายๆอย่างนะครับก็จะใช้หัวเทียนเกลียวสั้น แต่ถ้าเกิดเป็นพวกรถกระเทยหรือรถสปอร์ตนะครับเขาก็จะใช้หัวเทียนที่เกลียวเนี่ยมันยาวเพื่อเพิ่มความแข็งแรงนะครับไอ้เกลียวที่มันยาวเนี่ยมันก็ส่งผลต่อการถ่ายเทความร้อนจากหัวเทียนเนี่ยไปที่ฝาสูบได้ด้วย นะครับ แล้วทำไมหัวเทียนของมอเตอร์ไซค์สี่จังหวะนะครับถึงเกลียวเล็ก สองจังหวะโดยส่วนใหญ่นะครับผมใช้ว่าส่วนใหญ่จะเกลียวใหญ่กว่าสี่จังหวะจะเกลียวเล็ก ก็เนื่องจากว่านะครับฝาสูบของเครื่องยนต์สองจังหวะเนี่ยนะครับอันนี้เป็นฝาสูบเครื่อง Honda Beat ตรงนี้ก็คือเป็นโดมหรือเป็นห้องเผาไหม้อย่างเดียวไม่มีอะไรมาเกะกะหรือกีดขวาง เพราะนั้นพื้นที่มันเหลือเยอะเมื่อพื้นที่มันเหลือเยอะบริษัทผู้ผลิตเขาก็เลยทำเกลียวหัวเทียนให้มันใหญ่เพื่อให้มันแข็งแรง นะครับ แต่พอเราไปดูของเครื่องยนต์สี่จังหวะบ้างนะครับ เห็นไหมฮะ ฝาสูบของเครื่องยนต์สี่จังหวะนะครับจะต้องแบ่งหรือกันพื้นที่ส่วนหนึ่งเอาไว้ให้เป็นที่อยู่ของวาล์ว ซึ่งเดี๋ยวผมจะทำคลิปว่าเรื่องสองวาล์วสามวาล์วสี่วาล์วห้าวาล์วอะไรอย่างนี้นะครับก็แล้วแต่นะครับดูกันต่อไป นะเป็นพื้นที่สำหรับในการติดตั้งวาล์ว เพราะฉะนั้นพื้นที่ในการที่จะติดตั้งหัวเทียนเนี่ยมันก็เลยเหลืออยู่น้อย เมื่อเหลืออยู่น้อยนะครับก็เลยไม่สามารถทำให้ ใช้หัวเทียนที่มีเกลียวขนาดใหญ่ได้ ก็เลยต้องใช้หัวเทียนที่มีเกลียวขนาดเล็กแทน แต่ขนาดของเกลียวหัวเทียนเล็กหรือใหญ่เนี่ยนะครับไม่ได้เกี่ยวกับประสิทธิภาพในการเกิดไฟหรือ spark ไฟของหัวเทียนนะครับมันเป็นเรื่องของพื้นที่ นะครับแล้วตำแหน่งการติดตั้งของหัวเทียนนะครับถ้าเกิดว่าติดตั้งได้ตรงกลางห้องเผาไหม้แบบเนี้ย นะเวลามันเกิดประกายไฟเนี่ยมันก็จะแผ่กระจายไปได้ดีนะครับแรงระเบิดหรือแรงกระแทกที่เกิดบนหัวลูกสูบเนี่ยมันก็จะค่อนข้างสม่ำเสมอเพราะมันกระจายได้เต็มที่เนื่องจากมันอยู่ตรงกลาง แต่ถ้าเกิดเป็นพวกสี่จังหวะนะครับมันเอียงๆนะครับ นั้นเวลามันเกิดประกายไฟมันเกิดการเผาไหม้เนี่ยนะครับมันอาจจะไม่ได้สม่ำเสมอ เพราะฉะนั้นเวลาท่านถอดอ่าฝาสูบออกมานะครับแล้วท่านเห็นบนหัวลูกสูบว่าทำไมตรงจุดนี้มันมีเขม่าทำไมตรงจุดนี้มันขาวๆกว่า ส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่าเรื่องตำแหน่งการติดตั้งหัวเทียน แต่ถ้าเกิดเป็นพวกเครื่องยนต์สี่จังหวะที่เป็นแบบอ่า Double Overhead Camshaft หรือ Twin Cam อันนั้นน่ะสามารถติดตั้งให้หัวเทียนเนี่ยอยู่ตำแหน่งกึ่งกลางของห้องเผาไหม้ได้ นะฮะแต่ถ้าเกิดเป็นเครื่อง Single Overhead Camshaft เนี่ยนะครับโดยส่วนใหญ่หัวเทียนจะติดตั้งเอียงๆนั้นหวังว่าคงจะ กระจ่างและเข้าใจนะครับว่าทำไมต้องมีหัวเทียนเกลียวเล็กเกลียวใหญ่ เกลียวสั้นเกลียวยาวนะก็เป็นเรื่องของความแข็งแรงนะครับเรื่องของตำแหน่งพื้นที่ในการติดตั้ง ดังนั้นก่อนจากการของคลิปนี้นะครับนะฮะก็ต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมจนจบนะแล้วเดี๋ยวอย่าลืมติดตามติดตามคลิปที่สองนะครับเกี่ยวกับเรื่องของหัวเทียนนะครับทีเนี้ยเราจะได้เข้าใจและกระจ่างมากขึ้น ขอบคุณครับ